ตอนนี้จะให้ถามได้เต็มที่เลยเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนกับเป็นการบรรยาย ในครึ่งแรกครึ่งหลังนี่ ให้ถามได้เต็มที่ท่านให้สิ้นสงสัยนะอย่าคลุมเครือกับ ได้ถามได้เลย ยกมือเดี๋ยวเขาเอาไมค์ส่งไปให้
น้อมกราบค่ะองค์หลวงตาเจ้าค่ะ กราบครูบากราบแม่ชีทุกท่านกราบกัลยาณมิตร กราบในธรรมนะคะ ครูอาลี อยากเรียนถามว่า เริ่มแรกปฏิบัติดีก็ไม่เห็นจะง่วงจะงง จะโง่มากขึ้นมากขึ้นอย่างนี้ ก็แม่ก็มาเตือนเรื่อง ภาษาบอกว่าจะไปตั้งรู้ไปเก๊กไปฟอร์มไปแอปอะไรแล้วแต่ภาษานะคะมันจนทำให้ตัวเองเปลี่ยนไป เหมือน เอาถ่านออกอะแบตเตอรี่ไม่มีมันเลยเปลี่ยน ทั้งที่เวลาแม่ปุ๊กพูดเข้าใจชัดเจน จะแจ้งเหมือนครูอธิบายเด็กเด็กอะที่เขาพูดแบบนี้แหละค่ะแล้วเด็กๆก็ร่วมกิจกรรมฟังแล้วก็เข้าใจ แต่พอทำจริงๆอะค่ะมันก็วุบเข้าไป แอบทำอะไรอีกอะค่ะ ก็คือไปตรวจสอบอยู่ไม่เลิก ทั้งก็รู้ว่านั่นแหละตรวจสอบ แล้วทำยังไงดีอะเจ้าคะ
ไอ้อวิชชาที่ทำให้เป็นทุกข์มาทุกภพชาติกับไอ้ตัวเข้าไปตรวจสอบนั่นแหละ ก็เห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่ง มันเป็นสิ่งที่เกิดเองดับเองไม่มีใครต้องติดไปกับไอ้ตัวผู้เข้าไปตรวจสอบข้อสองไม่มีใครต้องไปไล่ดับไอ้ผู้ที่เข้าไปตรวจกิริยาการที่เข้าไปตรวจสอบ ให้เห็นอยู่อย่างให้รู้ว่าเขาเป็นสังขารปรุงแต่งเกิดดับ ในความไม่มีอะไร มันมีธรรมชาติแก่สองอย่างคือสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ สิ่งเกิดดับย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเกิดดับ ก็มีแค่นี้แน่เหมือนไอ้ตัวที่ว่ามันทำให้ง่วงให้ซึมให้ทุกข์ให้เครียดก็คือตัวผู้ที่เข้าไปดูไปเช็คไปตรวจสอบไปเพ่งจ้องดูข้างใน ไอ้ตัวนั้นแหละเป็นต้นเหตุของ ไอ้ตัวที่เป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานเป็นปฏิจจสมุปบาทเป็นสมุทัยเป็นทุกข์ก็คือไอ้ตัวนั้นแหละไอ้กิริยาอาการนั้นน่ะไม่ตัวหรอกเป็นกิริยาอาการนั้นที่หลงไปทำตามมันมีผู้หลงไปทำตามกิริยาหรืออาการนั้นๆ หรือว่าไปพยายามไล่ดับเขาหรือไม่อยากให้เขามีไม่อยากให้เขาเป็นไปตั้งกฎอึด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 ไว้ไม่อยากให้เข้าไปดูไปเช็คไปตรวจสอบ หรือบางคนก็หนีไปเลย หนีไปจับความว่างโล่งโปร่งเบาสบายหนีไปเล่นโทรศัพท์มือถือหนีไปหาอะไรทำโดยที่ไม่รู้ว่ามันมีผู้ที่เข้าไปเช็คไปดูไปตรวจสอบนี่เป็นสังขาร อย่างของครูอารีเนี่ยไม่เห็น ตัวเองที่ ไม่เห็นตัวเองเลยแต่เอาตัวเองไปดูแต่อาการเอาตัวเองหลงไปกับความคิดถ้าไม่ให้หลงไปความคิดก็เอาความรู้สึกเป็นตัวเองเข้าไปสะกดข้างในให้นิ่งเพื่อไม่ให้คิด ก็มีอยู่แค่สองกิริยาการนี้ ที่ไม่เห็นตัวเองเลยว่าไอ้หลงไปก็คือมีตัวเราหลงติดไปกับความคิดอารมณ์ สองหลงไปไม่ให้มีความคิดอารมณ์ขณะที่จะนั่งสมาธิก็เอาตัวเราเข้าไปสะกด เอาไปสะกดอาการให้นิ่งให้เฉยโดยไม่เห็นว่าตัวเองอ่ะที่เข้าไปเพ่งไปจ้อง ไปดูไปรู้ไปเช็คไปตรวจสอบไปพยายามทำอะไรเป็นอะไรในใจเนี่ยอันนั้นมันคืออวิชชากิเลสตัณหาอุปทานตัวใหญ่ที่สุดแหละ
นี่แหละค่ะคำตอบที่หลวงตาจะถาม พวกเราว่าก็รู้แล้วทำไมถึงทำกันไม่ได้ถึงทำกันไม่
ไม่มีทำไม่ได้หรอกยิ่งไปทำก็ยิ่งมันก็ยิ่งเป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานซ้อนเข้าไปเรื่อยๆ
เจ้าค่ะ
มีวิธีเดียวต้องอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ไม่หลงเข้าไปเลย ไม่หลงทะลุเข้าไปในผิวหนังเราก็ไปดูในการในอาการของกายอาการของจิตใจเลยให้อยู่กับรู้ตัวทั่วพร้อมสัมปชัญญะ คือมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ เนี่ยให้มันอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยเหมือนกับพูดคุยกันเนี่ย ไม่ส่งออกไปข้างนอกไม่ฟุ้งซ่านออกไปข้างนอกไม่ทะลุผิวหนังก็ไปดูอาการของกายดูอาการของใจข้างในเลยอดทนที่จะไม่เข้าไปดูเลยไม่เข้าไปเช็คไปตรวจสอบเลยมีอาการยังไงหรือเขาแท้เขาจะไปดูเข้าไปเช็คไปตรวจสอบก็ไม่ยุ่งกับเขาเลยให้อดทนให้จะมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบัน ไม่ใช่ห้ามไม่ให้เขาเข้าไปดูเข้าไปรู้แต่จะต้องตัวเองจะต้องไม่มีเจตนาที่จะเข้าไปดูไปรู้ซะก่อน แต่ถ้าไม่มีสี่คำเนี่ยคือไม่มีเจตนาไม่มีความจงใจไม่มีความตั้งใจไม่มีความ พยายาม ที่เขาจะไปดูไปเช็คไปดูจิตเช็คจิตตรวจสอบจิตเข้าไปพยายามทำอะไรเป็นอะไรทะลุผิวหนังเข้าไปภายในตัวแล้วก็อันเนี้ยก็อยู่กับปัจจุบันขณะนี้เลยอยู่กับปัจจุบันขณะที่อย่างเหมือนเนี่ยที่เรานั่งคุยกันนี่คือปัจจุบันขณะ ก็ให้มันอยู่อย่างนี้แหละปัจจุบันขณะคือไม่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยไม่ฟุ้งซ่านไปข้างนอกแล้วก็ไม่เข้าไปพอคุยกันอยู่อย่างเนี้ยแต่มันไม่ได้อยู่กับการพูดคุยกันอย่างนี้ 100% มันแอบเข้าไปทำอะไรอีแอบอะอีแอบมันเข้าไปทำอะไรข้างในอยู่ในใจอะมันไม่ตรงไปตรงมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เรานั่งคุยอย่างเงี้ยมันมีไปอีแอบอะไรข้างในทำอะไรข้างในให้เป็นอะไรอยากให้เป็นอะไรอันเนี้ยต้องไม่ทำแบบนั้นคือต้องให้อยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆแล้วอดทนที่อยู่กับปัจจุบันขณะที่รู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยอย่างเหมือนกับการพูดคุยอย่างเนี้ยไม่มันจะมีอาการภายในใจยังไงก็ ถ้ามันจะมีอีแอบเข้าไปก็อย่าไปยุ่งกับมันปล่อยให้มันไปอีแอบไปมันจะไปทำอะไรก็ปล่อยเป็นเรื่องของมัน ขออย่างเดียวเราอย่าไปจงใจตั้งใจเจตนาพยายามที่จะไปทำอะไร เข้าไปด้วยตัวเอง ถ้าจิตมันจะทำเองเรื่องของจิตมันไม่เกี่ยวกับเราเราไม่มีตัวตนหรอกเรานี่ไม่ถึงสติปัญญา ที่เป็นสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันไม่หลงเข้าไปทำตามมัน เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ในพูดย้อนกลับมาใหม่ที่ว่าเข้าใจถูกจริงหรือเปล่า
เข้าใจว่าให้เป็นปกติ ให้เป็นปกติ ไม่ต้องตรวจสอบไม่ต้องคอยเข้าไปเช็คว่ามันปกติไหมเพราะความปกติเขาเป็นอยู่แล้วไม่ต้องตรวจว่าเป็นปกติไหมเพราะที่ผิดพลาดคือครูลีชอบตรวจสอบตัวเองข้างในว่าเฮ้ยปกติอยู่เปล่าเนี่ย หลงเข้าไปข้างในหรือเปล่าเนี่ย ฟุ้งซ่านไหม ไอ้ที่มันพลาดเนี่ยก็เพราะว่า ขยันที่จะตรวจสอบอย่างนี้ตลอดเวลาเจ้าค่ะมันจึงหลงเจ้าค่ะ
แล้วครูอารีเนี่ยเวลาหลงก็ไม่รู้ เวลาหลงไปคิดถึงลูกคิดถึงห่วงคนนั้นคนนี้ครูอารีก็ไม่รู้ สองเวลาสะกดจิตไม่ให้ไม่หลงก็ไม่รู้อีกเนี่ยคือปัญหา เพราะว่าอะไรเพราะขาดความเป็นเนี่ย มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันเพราะมันขาดไอ้ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันน่ะคือสัมปชัญญะสติ ความชัดสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันขณะ เนี่ยสติคือไม่ขาดสติหลงส่งไปข้างนอก ไม่เข้าไปหมกมุ่นข้างในตัวเราเนี่ยไม่เข้าไปหมกมุ่นเลย เนี่ยแต่ครัวเรียเวลาหลงไปก็ไม่รู้เวลาสะกดจิตไม่ให้หลงก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจมทั้งสองด้าน มันขาดความรู้สึกตัว คือมันคอยจะเข้าไปคิดอยู่ข้างใน เนี่ยแม้แต่นั่งนี่ยังคิดอยู่เลยเนี่ยอยู่ต่อหน้าแท้ๆนี่เนี่ยยังเข้าไปคิดเลยครัวรีคิดแอบไปคิดอะไรข้างใน
แอบคิดว่าที่หลวงตาบอกครัวลีเป็นไหม
โธ่ตายนี่พูดอยู่ในปัจจุบันต่อหน้าต่อตายังทำยังหลงต่อหน้าต่อตาเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
เจ้าค่ะ
ถ้ามันนั่งให้ปฏิบัติต่อหน้าบอกแล้วก็เป็นปัจจุบันขณะอ๋อปัจจุบันขณะเนี่ยคือความมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์พุทโธพุทธะแปลว่าผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกปัจจุบันขณะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ มันไม่เยินเยอะต่อไปไปเพียรโง่ๆอีกเดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะว่าสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมณขณะนี้เจ้าค่ะ
แต่มันก็รักษาไม่ได้นะ รักษาความเป็นสติสัมปชัญญะรู้ตัวตัวพอรักษาปุ๊บ มันไม่ได้เป็นมันไม่เป็นธรรมชาติเพราะธรรมชาติมันไม่ต้องไปรักษา
เจ้าค่ะ
ความเป็นปกติธรรมชาติไม่ต้องไปรักษาคือรักษาให้เป็นปกติธรรมชาติไม่เป็นปกติธรรมชาติแล้วก็หลายคนอ่ะพยายามจะให้เป็นปกติธรรมชาติความพยายามไม่เป็นปกติธรรมชาติอ่ะมันเป็นปกติไหม
ไม่เป็นเจ้าค่ะ
ก็ชื่อมันก็บอกแล้วว่าปกติธรรมชาติธรรมชาติธรรมดาธรรมดาแต่พอเราพยายามจะให้เป็นปกติธรรมชาติมันไม่เป็นปกติธรรมชาติกรณีที่สองพยายามจะรักษาให้เป็นปกติธรรมชาติมันไม่เป็นปกติธรรมชาติ หลายคนก็เข้าใจผิดเนี่ย เวลาก่อนออกจากบ้านมาเดี๋ยววันนี้ จะมาหาหลวงตาแล้วจะมาหาหลวงตาให้เป็นปกติธรรมชาติ แสดงว่า มันไม่ก็ยังไงอ่ะมันจะมาทำให้เป็นปกติธรรมชาติที่วัดเนี่ย ต้องมาทำต่อหน้าหลวงตาเนี่ย ก็เป็นปกติปกติไม่ส่งออกนอกไปหมกมุ่นข้างใน ไม่เอาอะไรมาหมกมุ่นในใจด้วยความยึดบ้านถือบ้านมันก็ไม่มีอะไรอ่ะก็จะเป็นปกติธรรมดาธรรมดาธรรมชาติมันก็เป็นแบบเนี้ยเพราะว่าดูสิ ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุธาตุรู้ทั้งหกธาตุที่มาเป็นชีวิตเราอ่ะ ทั้งหกธาตุเนี่ยนะดินธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุอากาศและธาตุรู้หกธาตุเอาทีละธาตุเลยเอาให้มันชัดๆดูสิธาตุดินก่อนเลยอันดับแรก ดินส่งจิตออกนอกไปข้างนอก เข้าไปคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้ หมกมุ่นข้างใน เข้าไปจับไปแช่ไปทำอะไรเข้าไปหมกมุ่นคุณคิดข้างในเข้าไปเอาเรื่องอะไรโลกโลกมาหมกมุ่นในใจดินมันทำได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ได้แต่นี่มันเร็วขึ้นหน่อยถ้าน้ำทำได้ไหม ไม่ได้ถ้าลมทำได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ธาตุไฟทำได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ธาตุอากาศนั้นมันมีแต่เป็นความว่างทำได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ได้ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันธรรมชาติมันได้แต่รู้แต่มันไม่มีตัวอะไรไม่มีอะไรปรากฏเลยมันปรุงแต่งไม่ได้ ไม่มีอะไรปรากฏด้วยแล้วก็ปรุงแต่งไม่ได้ด้วยไม่มีอะไรปรุงแต่งได้เลยไม่เกิดไม่ดับไม่มีกิริยาไม่มีอาการใดๆเลยไม่มีสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองคือไม่มีกิริยาอาการอะไรเลยมีแต่ความรู้ที่ไม่มีอาการปรากฏ อันเนี้ยมันจะปรุงแต่งส่งออกนอกส่งเข้าไปข้างในหมกมุ่น ด้วยความยึดมั่นถือมั่นอะไรได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ได้เห็นไหมเนี่ยชีวิตเราประกอบด้วยหกธาตุไม่ได้สักอย่างเดียว หกธาตุอ่ะไม่ได้เลยอย่างนั้นทำส่งไปข้างนอกส่งไปเจียบติดภายในหมกมุ่นจะทำจะด้วยความยึดถือด้วยความยึดมั่นถือมั่นจะเอาอะไรเป็นอะไรได้เนี่ยหมกมุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นต้องหกธาตุทำไม่ได้เลยแล้วดูสิว่าใคร และนี่มันมาได้ยังไง อันเนี้ยมันคือโง่อย่างเดียวนะ
ใช่เจ้าค่ะ
ธรรมชาติปกติธรรมดามันไม่มี แต่เนี่ยอวิชชาก็คือโง่อย่างเดียวเลยเนี่ยโง่ที่ท่านว่าไอ้นิพพานหมายถึงว่าความเป็นปกติธรรมดาเนี่ยความเป็นนิพพานเนี่ยคือปกติธรรมดาเนี่ยหายโง่อย่างเดียวนะท่านว่าเนี่ยหายโง่อย่างเดียว ไม่ใช่ว่าเราไปได้สภาวะนิพพานอะไรหรอก เนี่ย นั้นความเป็นปกติธรรมดาเนี่ยมันทำไม่ได้ไง เพราะว่าธรรมชาติทั้งหกธาตุที่เป็นชีวิตเราเนี่ยดินน้ำลมไฟอากาศธาตุรู้มันทำอะไรไม่ได้ไงมันพยายามทำก็ไม่ได้พยายามไม่ให้หลงก็ไม่ได้ พยายามจะรักษาความเป็นปกติธรรมชาติมันก็ทำไม่ได้เลยนะทำไม่ได้ เนี่ย ท่านต้องเข้าใจตรงนี้ซะก่อนไม่งั้นเนี่ย ท่านปฏิบัติยังไงมันก็หลงตลอด นะ อันไหนไม่เข้าใจอีกเอามาเลย
ชัดเจนเลยเจ้าค่ะว่าทั้งหมด มันไม่เป็นธรรมชาติเพราะมันมีตัวครัวรีอีกตัวไปแอบทำอะไรก็แค่รู้
นั่นแหละตัวครัวรีตัวนึงที่ไปแอบทำอะไรนี่คือตัวโง่ๆ
ใช่เจ้าค่ะ
ที่พาเราไปตกนรกปกไหม้มาหลายชาติแล้วเนี่ยตัวนั้นแน่ตัวเรียกว่าตัวโง่ๆนั่นแหละตัวครัวรีเนี่ยแน่
ใช่ค่ะ ใช่เจ้าค่ะ ก็แค่รู้ ว่ามันไม่มี มาตั้งแต่แรกแล้วก็สร้างความคิดนี้ขึ้นมาแล้วก็ติดมันมาเนิ่นนานเหลือเกิน กราบน้อมกราบลงหลวงตาด้วยความเคารพ
แล้วก็ครัวรีก็เอาตัวครัวรีเนี่ยไปยึดติดลูกยึดติดครอบครัวด้วยความห่วงใยรักใคร่ผูกพันกังวล ตลอดเวลาเลยเนี่ย ครัวเรีย ไอ้ตัวที่โง่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ตัวขันธ์ห้านะไอ้ขันธ์ห้าที่มานั่งเนี่ยมานั่งฟังธรรมหลวงตาเนี่ย มัน ไม่ได้เป็นทั้งอวิชชาไม่ได้เป็นทั้งวิชานะ ไอ้อวิชชาเนี่ยและอวิชชาเนี่ยมันคือไอ้ความโง่ที่มันยึดมั่นถือมั่น ว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริงแต่มันยึดจริงๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ว่าโง่แบบไปเรียนมหาวิทยาลัยเรียนในโรงเรียนเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็ฉลาดคือเรียนเก่งเรียนอะไรอย่างเงี้ยน่ะไม่ใช่โง่ฉลาดแบบนั้นคือโง่หมายถึงว่า มันไม่มีตัวตนอยู่จริงแต่ก็ยึดจริงทุกจริงเนี่ย แล้วก็หมกมุ่นจริงเห็นไหม มัน ไม่เห็นว่าเป็นแค่กิริยาอาการของจิตมันเป็นกิริยาอาการของจิตไม่มีตัวตนหลงไปกับกิริยาอาการของจิตเนี่ยไอ้ส่งออกนอกมันก็เป็นแค่กิริยาแต่ไม่มีตัวตนหลงไปกับการส่งออกนอกมันก็จะไม่มีผู้ที่ไปสยบติดสิ่งใดภายนอกสองมันไอ้กิริยาที่เข้าไปดูข้างในเนี่ย ถ้ามันไม่มีตัวตนติดตามเข้าไปในภายในอ่ะที่จะเอาอะไรให้เป็นอะไรมันก็ไม่มีความทุกข์อะไร สามไม่เอาเรื่องอะไรไอ้เรื่องที่ยึดมั่นถือมั่นว่าหมกมุ่นในใจอ่ะมันก็ใจมันไม่มีตัวตนไม่มีอะไรธาตุรู้อ่ะใจมันก็คือธาตุรู้มันไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์อะไรมันเอาอะไรมาค้างอยู่ในใจไม่ได้แต่เนี่ย มันมาค้างไว้แล้วก็ทุกข์จริง ถ้ามันค้างจริงนะ มันให้หมอผ่าออกแล้วออกจากใจก็หายทุกข์แล้วหมอก็ผ่าไม่มีผ่าไปหาใจหาธาตุรู้อะไรมันก็ไม่มีไอ้สิ่งที่เอาผัวเอาลูกมาค้างไว้ในใจให้เป็นทุกข์ผ่าออกก็ไม่มี ก็แค่นี้ แต่ความจริงของธรรมชาติมันก็คือแค่นี้มาเรียนรู้ทำความจริงธรรมชาติแต่ความจริงธรรมชาติมันไม่ต้องเรียนรู้มันเป็นคือความจริงอยู่แล้ว แต่เราต้องมาเรียนรู้เข้าโรงเรียนเรียนรู้ธรรมชาติ เนี่ย มีอะไรไม่เคลียร์
ชัดเจนเจ้าค่ะ
มันจะได้หายโง่สักทีมันค้ำหมองค้ำทุกข์เศร้าหมองมากเลย มันไม่เข้าใจมาปฏิบัติด้วยความไม่เข้าใจมาหาหลวงตาด้วยความเคารพรักศรัทธาก็จริงแต่มันไม่เข้าใจมันขาดปัญญา ขาดปัญญา มันมีแต่ยึดมั่นถือมั่นคุณอลี เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
เนี่ย ตอนนี้กลับไปอยู่บ้านเป็นปกติได้ยัง
ได้เจ้าค่ะ
เอาสาธุ